สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนสิงหาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ถ้วยนะเข้ามาเคลื่อนไหวนะ เป็นเดือนที่อาจจะมีความกังวลใจเรื่องลูกนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักนะรวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ที่ต้องพยายามนิดนึงกับเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ต้องผลักดันในเรื่องของผลงานให้มากๆนะคะ มองว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ของการเคลื่อนไหวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนอยู่ อาจจะมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางด้วยนะ ซึ่งน่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เรื่องของผลประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจ อาจจะเป็นธุรกิจเทาๆก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นธุรกิจที่มีการร่วมหุ้นลงทุนกันนะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นะ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการพูดคุยกันกับตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะต้องแบบ วางแผนให้ดีแหละ แม้ว่าตอนนี้นะคะ อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามานะคะทำให้เกิดโอกาสกับเรื่องของการเงินก็จริงนะแต่ว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะคะ หรือว่าเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนหรือสัญญาเอกสารเนี่ยนะคะ ยังต้องนะพูดคุยกันนะคะ หรือต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ส่งผลดีกับเรื่องงานนะอาจจะเข้ามาประสานงานนะคะ หรือเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานยังเกิดความมั่นคง หรือเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ และตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า บ้านมีเจ้าที่ แต่เจ้าที่เป็นเจ้าที่ที่ให้โชค ฉันทำบ้านให้ดี แล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ท่านจะเข้ามาให้โชคลาภหรือว่านะคะบ้านเลขที่นะคะ ของตัวบ้านหรือว่าเลขที่ร้านน่ะอาจจะให้โชคด้วยนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี้ดีค่ะ ญาติพี่น้องขยันมากๆ แล้วก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ หรือสามารถร่วมงานด้วยกันได้ ในตำแหน่งของบริวาร จะได้บริวารที่เก่ง บริวารที่ขยันมากๆ เข้ามาช่วยเหลืองาน โดยเฉพาะบริวารที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะคะ ในตำแหน่งของลูกนะ ลูกก็จะนำข่าวดีกับเรื่องของการเรียน แล้วก็นำข่าวดีกับเรื่องของการทำงานมาให้ หรือเข้ามาสนับสนุนดวงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ และตำแหน่งของเพื่อนนะคะ ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะตำแหน่งของการช่วยเหลือก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะอาจจะเป็นเดือนที่กังวลใจเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่ค่อนข้างแย่นะกับเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าในเรื่องของคนในครอบครัว หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็บอกว่านะคะอย่าไปคิดมากนะเดือนนี้อยากจะให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยให้ความสำคัญนะกับเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสนะในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำอะไร นะอย่าผัดวันประกันพรุ่งรวมถึงนะคะในเรื่องของนะคะความถูกต้องนะกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจเนี่ยนะคะมันต้องแบบทำให้ตรงไปตรงมาด้วยนะแล้วคุณสุภาพสตรีนะคะก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญนะซึ่งอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจได้นะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานนะซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะก็ปรากฏขึ้นถึง3ใบนะก็มีไพ่การทำงานที่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีความขยันด้วยมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้เกิดความมั่นคงคือบางคนอาจจะเป็นเดือนที่ทำงานประจำอยู่ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือว่าได้รับในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีข่าวดีเกิดขึ้นกับเรื่องงานนะคะหรือคนไหนเนี่ยนะถ้าทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการปรับปรุงบ้านให้เป็นร้านค้าได้นะหรือมีธุรกิจขนาดย่อมนะคะหรือว่าคนไหนที่แบบมีเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะก็ยังเข้ามาสนับสนุนทำให้เรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะคะยังค่อนข้างเกิดการเคลื่อนไหวมากๆในช่วงนี้เลยนะคะฉะนั้นถือว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะส่งผลดีนะคะถึงแม้ว่าช่วงต้นเดือนอาจจะมีปัญหาบ้างแต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วจนถึงช่วงปลายเดือนเนี่ยงานมันจะไปได้ไกลนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้มาจากงานนะคะแล้วก็ตำแหน่งของทรัพย์สินนะคะหรือเข้าของมีค่าบางอย่างนะคะหรือธุรกิจที่ลงทุนไปเนี่ยยังเกิดกำไรมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแต่ค่าใช้จ่ายมันอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกบ้างนะหรือเรื่องสุขภาพบ้างหรือเรื่องของคนรักหรือว่าเรื่องบ้านเรื่องร้านอาจจะมีค่าเช่าบ้างนะแต่ถือว่าไม่น่าที่จะส่งผลด้านลบนะคะแต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องของการเงินห้ามค้ำประกันแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกลวงจากคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะคะอันนี้มองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะอาจจะเข้ามาหรือว่าคนที่พบรักทางไกลเลย นะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติพบรักจากการทำงานแต่สำหรับคนโสดแล้วนะคะถ้าพบรักเป็นเพศเดียวกันถือว่านะคะอาจจะใช่แต่ถ้าเป็นรักต่างเพศต้องระวังเรื่องของการที่จะไปรักคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีเจ้าของแล้วนะนี่ต้องรอบคอบด้วยหรือถ้าไปพบรักกับคนที่มีลูกติดน่ะอันนี้มองว่ายังถูกโฉลกนะแต่ต้องดูว่าก็มีการหย่าร้างกันหรือเปล่าถ้าโสดนะคะแต่มีลูกติดอันนี้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีลูกติดแต่ไม่โสดอันนี้ไม่เหมาะนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ต้องระวังนะจะไปรักคนที่อายุน้อยกว่ามันยังเห็นไพ่กันนอกใจอะนะคะหรือว่าไพ่ของมือที่3เข้ามานะคะจะเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะต้องระวังนะคะหรือต้องปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังค่ะอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของโรคประจำตัวเรื่องของอาหารการกินการดื่มต่างๆต้องรอบคอบบางคนอาหารเป็นพิษบางคนท้องร่วงนะหรือระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะ ไม่ได้สุขภาพร่างกายของตัวเองอย่างเดียวนะ สุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวารด้วย หรือผู้ใหญ่ อันนี้ต้องไปเตือนกันในเรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีนี่เด่นเรื่องงานนะคะ ขยันเลยนะ จะประสบความสำเร็จการเงินก็ดีด้วย เรื่องของความรักก็เกิดโอกาสค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปีนี่เด่นเรื่องงานเหมือนกัน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่เด่น หรือจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ หรือถ้าจะไปสมัครงานเนี่ย หรือไปติดต่อธุรกิจการค้าการขายก็ให้เข้าหาคุณสุภาพสตรีจะราบรื่น การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็เด่น ส่วนคนที่มีคู่ก็สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 25-26 ปี เดือนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกับเรื่องของการทำงาน ก็คืออาจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการปรับในเรื่องของช่วงเวลานะก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนนี่อาจจะมีเรื่องของการหารายได้เพิ่มในช่วงค่ำช่วงกลางคืน หรือช่วงวันหยุด อันนี้มองว่าไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีค่ะ หรือบางคนที่มีที่นะอยู่แล้วก็ปล่อยให้เช่าอย่างเงี้ยมันจะมีรายได้ หรือว่าอยู่ในช่วงที่แบบกำลังจะซื้อขายหุ้นนะคะ หรือว่าอาจจะทำการค้าเพิ่มนะคะ อันนี้ก็มองว่าการเงินก็จะส่งผลดี หรือถ้ากำลังจะขายที่ก็จะขายได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะก็มีคนเข้ามานะคะพัวพันแต่ยังไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับ คนที่เกิดในช่วงอายุ 27-28 ปีโดดเด่นกับเรื่องงานนะคะ งานยังมั่นคง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการประสานงานกันนะคะ หรือมีที่ปรึกษาด้วย ฉะนั้นยังเกิดความสำเร็จนะ ส่วนการเงินรายได้มาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรัก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 29 ปีนะ ธุรกิจการงานนะอาจจะเป็นธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจช่วงค่ำช่วงกลางคืน หรือแม้แต่ธุรกิจคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือถ้าทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำงานด้านวงการบันเทิง ทำงานเบื้องหลังนะคะ หรือเป็นตัวกลางตัวแทนนะ หรือว่าทำงานแบบเทาๆหน่อยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่จะเข้ามานะ ว่ามองว่าเป็นธุรกิจการงานที่อาจจะได้รับการสนับสนุนหรือมีช่องทางนะคะ ส่วนการเงินนี่ถือว่าเด่น บางคนอาจจะมีเรื่องของการขายทรัพย์สิน หรือมีเรื่องของการซื้อขายที่เกิดกำไร หรือว่ามีเรื่องของทรัพย์เรื่องมรดกเกิดขึ้น หรืออาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนดวงด้านการเงินนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรัก หรือเข้ามามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเลย แต่ไม่ใช่รักแท้ มันจะเป็นรักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องธุรกิจมากกว่า ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหาเรื่องของมือที่3ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30-33 ปี เดือนนี้ค่อนข้างเด่นกับเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของการแบบประเมินผลประกาศผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบสอบบรรจุคัดเลือก หรือการถูกโปรโมท หรือการถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น รายได้การเงินก็ยังเกิดสภาพคล่องอยู่ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาพัวพันค่ะ แต่เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้น แต่มีโอกาสจะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักนะคะที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 34-36 ปี ถือว่าการทำงานยังส่งผลดีเหมือนกันนะคะ ก็ยังมีความพึงพอใจหรือยังมองเห็นสถานการณ์ที่ยังแบบมั่นคงกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังมั่นคง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อันนี้ต้องระวังเรื่องของการคบซ้อนนะคะ ไม่ได้คบแค่2คนคบ4คน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ หรือความหึงหวงกันนะนี่ต้องปรับกันหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 37-39 ปีนะคะ อันนี้มองว่าการทำงานยังได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่อยู่ แต่ว่าเดือนนี้ต้องลดทิฐิลง ต้องพยายามอย่าสร้างความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือพยายามนะคะรับความเมตตาจากผู้ใหญ่หรือขอความช่วยเหลือด้วยนะ หรือต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ใหญ่ จะทำให้เรื่องของการทำงานมีโอกาสแน่นอนนะคะ เดือนนี้มันจะทิฐิอีโก้สูง ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่ผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลือ แต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างปฏิเสธการช่วยเหลือ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเกลียดคนแบบสองหน้านะ ก็เลยทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะแบบถูกปฏิเสธก็ได้นะ หรือว่าอาจจะแบบมีปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะ ฉันยังต้องระวังกับเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะคะ หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่รักยังมีอุปสรรคนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับ คนไหนที่ถึงเวลาไปตรวจสุขภาพแล้วอย่าเลื่อนนะคะ ต้องไปตามนัดของคุณหมอด้วยค่ะ แล้วอย่าดื้อกับคุณหมอนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 40 ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นงาน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น หรือในเรื่องของนะความก้าวหน้านะคะ ต่างๆจะเข้าหาค่อนข้างเยอะ คนไหนที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาติ อันนี้ถือว่าไปได้ไกล หรือกำลังจะโกอินเตอร์นะคะ ก็ถือว่าจะส่งผลดี หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะแบบ ติดตลาดได้ง่ายนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะก็คือรายได้ดีนะคะ แล้วก็มีสภาพคล่อง ความรักนี่ถือว่าเด่นสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่ก็สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41-43 ปี ถือว่าเด่นทั้งเรื่องงานการเงิน และก็เรื่องของความรัก ถ้ามีความคิดที่จะร่วมหุ้นลงทุนทำได้ รวมถึงถ้ามีความคิดที่จะทำธุรกิจขนาดย่อม หรือปรับปรุงบ้านให้เป็นร้านค้า อันนี้มองว่าทำได้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 44-46 ปี ถือว่าเด่นกับเรื่องงาน แล้วก็เด่นกับเรื่องของการเงินด้วย ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดอยากให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของ หรือคนที่เข้ามายังไม่ใช่ความรักที่จริงจังนะคะ เป็นความรักแค่ชั่วครั้งชั่วคราว หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาต้องระวังคู่ครองคนรักจะนอกใจ หรืออาจจะมีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 47-49 ปีนะถือว่าเด่นทั้งเรื่องงาน การเงิน และก็เรื่องของความรัก และถ้ามีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ ก็จะเจอ คนเก่งๆนะเข้ามาช่วยเหลือนะหรือนำในเรื่องของความสำเร็จมาให้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปี ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานและก็การเงิน แต่เรื่องของความรักต้องระวัง จะมีปัญหาเรื่องของความรักแทรกซ้อนนะคะ หรือเรื่องของมือที่ 3 ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 53 นะถึง 56 ปีนะคะ เดือนนี้การทำงานต้องกระตุ้นนะคะ ให้ไปลดความขัดแย้งลงนะคะ แล้วก็ลดทิฐิลงไปนะคะ จะทำให้การทำงานยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์ หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักต้องไปปรับกันนะคะ จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องของความขัดแย้ง เรื่องของความคิดหรือความไม่ลงรอยกัน อาจจะเข้ามา สุขภาพร่างกายก็อาจจะมีปัญหาหรือต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำด้วยนะ สุขภาพร่างกายก็จะได้แบบกลับมาแข็งแรงได้เร็วนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 57-60 ปีนะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรัก รวมถึงลูกคนโตนะคะ หรือลูกคนสุดท้อง หรือว่าลูกหลานน่ะอาจจะนำข่าวดีมาให้ แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61-63 ปีนะคะอาจจะกังวลใจเรื่องลูกนะอาจจะกังวลใจเรื่องของบริวาร คืออาจจะเป็นช่วงที่แบบอยากหาบริวารเก่งๆที่ซื่อสัตย์มาช่วยงาน หรืออาจจะเป็นช่วงที่เราต้องฝึกฝนอบรมนะคะ เด็กฝึกงานใหม่ก็ได้ หรือคนที่อายุน้อยๆ หรือบางคนเรื่องลูกลูกก็อาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่หัวเรี่ยวหัวต่อกำลังจะไปเรียนต่อนะ ฉะนั้นถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ถือว่าลูกก็เก่งนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำอยู่นะคะ หรือว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆยังแก้ไขไปได้นะคะ และถ้าเกิดเดือนนี้นะคะ ลูกกำลังจะบวชนะคะ ก็อย่าไปขัดขวางนะ ถือว่าจะเป็นกุศลแรงค่ะ การเงินนะคะ ถือว่าไม่ได้แย่อะไร ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถือว่ายังส่งผลดี ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็ให้ไปปรับกันนิดหน่อยนะคะ อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเวลาที่อาจจะชักชวนคนในครอบครัวไปทำบุญไปสร้างกุศลร่วมกันด้วยนะ ก็จะทำให้นะคะ ในเรื่องของความรักสามัคคีในครอบครัวดีมากขึ้น คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 64-66 ปีนี่เด่นเรื่องงานนะคะ จะประสบความสำเร็จเลยนะ แล้วก็ถ้ากำลังรอข่าวอยู่กับเรื่องงานก็จะมีข่าวดีนะคะ แล้วก็เรื่องของสัญญาข้อตกลงต่างๆ การร่วมหุ้นลงทุน การขยายกิจการ การขยายสาขานะคะ ก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่น การเงินก็รายได้ดีเลย ส่วนเรื่องของความรักก็ค่อนข้างส่งผลดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 67 นะคะถึง 69 ปีนี่ก็ส่งผลดีกับเรื่องงานแล้วก็การเงิน เป็นเดือนที่จะมีช่องทางกับเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็เกิดกำไรนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของรายได้หรือการเงินหรือข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้น คนที่เกิดในช่วงอายุ 70 นะคะจนถึง 72 ปีนะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังดูแลรักษาสุขภาพ หรือกำลังฟื้นฟูสุขภาพอยู่นะคะ หรือนอนรักษาหรือพักในโรงพยาบาล อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ ฉันถือว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรนะ ก็จะเจอคุณหมอเก่งๆมาดูแลนะคะ ทำให้สุขภาพร่างกายจะฟื้นตัวนะคะ มองว่าเดือนนี้เรื่องสุขภาพแหละนะคะ จะเป็น ปัญหานะซึ่งอาจจะต้องแบบรักษาแล้วก็เยียวยาหรือต้องแบบดูแลให้มากหน่อยแต่เดือนนี้นะคะถ้ามีเวลาก็ควรที่จะไปทำบุญหรือไปสร้างกุศลนะคะจะทำให้นะกุศลส่วนนี้มาช่วยคลี่คลายปัญหาให้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 73-76 ปีนะคะต้องระวังปัญหาด้านการเงินนะต้องควบคุมนะแต่ถ้ามีปัญหาการเงินจะยังสามารถแก้ไขไปได้แต่เดือนนี้ห้ามใช้จ่ายเยอะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77 นะคะถึง 80 ปีนะคะถือว่ายังส่งผลดีแหละลูกหลานหรือบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะจะเข้ามาเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานหรือเข้ามานะคะนำข่าวดีให้หรือเข้ามาทำให้เกิดโอกาสที่ดีในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นถือว่านะคะยังส่งผลดีอยู่แล้วก็อาจจะเป็นช่วงของไพ่การเดินทางด้วยนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะแต่ก็ถือว่ายังดูแล้วมันยังเกิดความแข็งแรงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเคลื่อนไหวกับเรื่อง การงานต่างๆก็จะมีคนที่อายุน้อยกว่านั่นแหละเข้ามาทำให้นะคะก็จะทำให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนี้เกิดความคล่องตัวสำหรับคนช่วงวัยนี้ด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะขึ้นด้วยไพ่ถ้วย ต้องมองว่าคนไพ่ถ้วยนี่เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานเท่าไหร่แต่นะคะไพ่งานมันขึ้นหลายใบนะคะฉะนั้นก็อาจจะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่แบบต้องปรับตัวต้องเรียนรู้งานนะคะไม่ค่อยอยากจะนะคะไปไกลจากคนในครอบครัว นะคะเป็นห่วงลูกนะแล้วก็เป็นห่วงคู่ครองคนรักด้วยนะฉะนั้นเวลาจะไปไหนทำงานไกลๆเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างเครียดนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะก็ไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่าไม่อยากให้ลูกไปไหนไกลๆอยากให้ลูกอยู่ใกล้ๆนะคะแต่อิทธิพลของไพ่นะคะในเรื่องของไพ่ถ้วยนี่ก็ไม่ใช่ไพ่ที่ดีถ้าอยู่ใกล้มันก็เติบโตแหละแต่มันเติบโตแบบพอประมาณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ลูกเนี่ยได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการได้เดินทางไปเรียนที่ต่างประเทศน่ะหรือไปทำงานที่ต่างประเทศหรือได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ที่ไกลๆนะคะลูกเนี่ยนะคะจะไปได้ไกลเลยนะคะรวมถึงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วยถ้าจะอยู่ใกล้บ้านมันเจริญไหมมันก็เจริญในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าสามารถนะคะไปทำงานที่ต่างประเทศได้มันจะก้าวกระโดดเลยนะคะแล้วก็นะคะมีเรื่องของแบบชีวิตใหม่แล้วก็มีความสุขมากขึ้นฉะนั้นถือว่าเดือนนี้ยังไงก็ดีนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่าไปคิดมากอย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการใช้ชีวิตนะต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวนะคะแล้วก็ปรับทัศนคติด้วยรวมถึงบางคนเนี่ยนะอิทธิพลของไพ่การปฏิบัติธรรมหรือการนั่งสมาธิขึ้นนะฉะนั้นถ้าเรามีเวลานะก็ควรที่จะแบบนั่งสมาธิบ้าง 5-10 นาทีนะคะจะทำให้จิตใจสงบมากขึ้นค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ